ตอนนี้จะมาจุดเทียนค่ะ แล้วก็จะขอคำอธิษฐานอวยพรต้องเลือกค่ะว่าเราต้องการแบบไหนยังไง เกี่ยวกับธุรกิจ การงานสุขภาพครอบครัวเรื่องความรักมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอายุโกะ要两个呢ขอพรสิ่งที่แป้งเลือกนะคะ คือเรื่องสุขภาพ เรื่องการงาน เรื่องการเงินค่ะ เมื่อเรามีสุขภาพที่แข็งแรง เราก็จะมีแรงเพื่อที่จะไปทำงานให้ทุกอย่างราบรื่น แล้วก็การเงินความร่ำรวยก็จะตามมาค่ะ ก่อนอื่นเราได้มาปุ๊บแล้วให้เราเขียนชื่อก่อนนะคะ ในหน้านี้อ่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปจุดเทียนทางนู้นแล้วก็วางตามจุดต่างๆ โดยที่เขาจะเขียนไว้ค่ะว่าอยู่ช่องไหน อันนี้คือตรงกลางค่ะ ตั้งไว้ตรงกลาง อันนี้คือไว้ตรงหมายเลขหกค่ะ แล้วจุดพร้อมกันทีเดียวแล้วค่อยไปวางเลย ใครอยากสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ ก็แวะมากันได้นะคะ ทุกครั้งที่แป้งมากวางโจวค่ะ แป้งก็มาไหว้อธิษฐานในทุกๆ ครั้งค่ะ ไม่ค่อยมูเท่าไหร่เลย สามารถนำวัตถุมงคลมาทำพิธีหรืออธิษฐานที่นี่ได้เช่นกันนะคะ สายมูห้ามพลาดเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแป้งด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปไหว้ที่วัดไหนต่อค่ะ